ครับก็มาฟังธรรมะที่เป็นพุทธวจนะนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ วันนี้มีเรื่อง ตัณหาคือเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันเป็นเหตุเกิดทุกข์ มาอ่านให้ฟังนะครับ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่ และย่อมมีใจฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะ เจริญงอกงามแล้ว ย่อมมีการน้อมไป เมื่อมีการน้อมไป ย่อมมีการไปการมา เมื่อมีการไปการมา ย่อมมีการเคลื่อนการบังเกิด เมื่อมีการเคลื่อนการบังเกิด ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใด ย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใด แต่เขายังมีใจปักลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้ว ย่อมมีการน้อมไป เมื่อมีการน้อมไป ย่อมมีการไปการมา เมื่อมีการไปการมา ย่อมมีการเคลื่อนการบังเกิด เมื่อมีการเคลื่อนการบังเกิด ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ จบนะครับ